สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ริมหนองหานนะครับผม หลังจากที่มีฝนตกนะครับผม เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผม ตอนนี้เรือนักท่องเที่ยวก็ยังจอดนิ่งสงบอยู่นะครับผม วันนี้วันหยุดนะครับผม ก็เลย เก็บภาพบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม หลังจากที่ รถกำจัดวัชพืชนะครับผม ได้ ทำการ เก็บ จอกแหนนะครับผม ที่หนองหานแล้วก็ เพื่อเตรียม ในช่วงของเทศกาลแข่งเรือ ประเพณีนะครับผมชิงถ้วยพระราชทานนะครับผม ตอนนี้ น้ำหนองหานก็เรียกว่า ใสสะอาดนะครับผมดูเมฆนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ชมนกไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็เลย อาจจะมีเสียงรถมั่งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ชมไปรอบๆไปด้วยกันนะครับ ก็จะมี ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะครับผม นี่ครับผม ก็จะเป็นเรือ ครับผมก็จะเป็นเรือนะครับผมที่จอดเทียบอยู่ตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆได้เห็นนะ ครับเป็น ทางเดินนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆได้ชมต้นตาลนะครับผม บริเวณตึกของโรงพยาบาลสกลนครนะครับผมศูนย์สกลนครนะครับผม ก็ยัง ทำการก่อสร้างอยู่นะครับผม คือเพื่อรองรับผู้ป่วยแล้วก็ ห้องพัก ของทั้งคณะแพทย์ พยาบาลเนาะ ก็ ชมต้นตาลนะครับผมก็มีแบบ มีแสงจากดวงอาทิตย์อ่อนๆนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมครับ นี่ครับผม แต่ก็เมฆก็ยังหนาอยู่ นี่ครับ เราไปชมต้นตาลต่อนะครับผม มีหลายต้นอยู่นะครับผมต้นตาลนะ นี่แหละครับผม ริมหนองหานวันนี้นะครับผมเดี๋ยว ให้เพื่อนๆได้ชม บริเวณรอบๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม น้ำ หนองหานตอนนี้ก็ เรียกว่า ก็ยังพอระบายได้นะครับผมก็ถือว่าผ่านวิกฤตแล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะไม่เกิน 2-3 วันนี้ ก็ น่าจะไม่มีน้ำเข้ามาเติมแล้วก็ คาดว่าก็ประมาณสิ้นเดือนนะครับผมก็จะมีมวลอากาศเย็นแต่จากประเทศจีนลงมาแล้วก็ เข้าสู่ช่วง เทศกาลออกพรรษาก็จะมีงานมหรสพรื่นเริง ถ้ามีโอกาสจะได้ไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ